อืมนี่นะครับผมก็ออกมาแล้ว สวัสดีครับกับช่องช่าง DIY นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาแก้ปัญหาชิวหน้าเสียงดังนะครับ เผอิญชิวหน้าของผมมันก็ดังพอดีนะครับ จะมาแก้ปัญหาเสียงดังกันนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องถอดชิวหน้าของเราออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดกันนะครับ อ่าวิธีถอดของผมนะครับผม ผมก็จะกดตรงนี้ให้ตรงข้างหน้ามันอ้าออกมาหน่อยนะครับ แล้วเราก็ ค่อยๆงัดนะครับ ค่อยๆงัดรอบๆอ่าฝั่งข้างบนออกแล้วนะครับ แล้วก็ดึง อีกครั้งนี้ช่วยหน่อย อืมนี่นะครับผมก็ออกมาแล้ว บางคันก็ออกง่ายบางคันก็ออกยากหน่อยนะครับผมก็ค่อยๆงัดกันนะกันละกันนะครับ กิ๊บพวกนี้ก็มีสิทธิ์หักได้นะครับผมถ้ามันเก่าแล้วหรืออาจเราจะงัดแรงเกินไปนะครับผม ก็ เราก็จะมาดูร่องรอยนะครับผม นี่ครับเราจะมาดูรอยกันเห็นไหมตรงนี้มันจะมีรอยอยู่นะครับผมคือรอยมันถูนะครับ นี่ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ แล้วส่วนข้างบน นะครับจะมีรอยถูอยู่นะครับ เนี่ยรอยเนี้ยครับ ก็ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาวิธีทำกันนะครับผม นี่นะครับผมก็ใช้อุปกรณ์เช่นนี้นะครับผม ชิ้นนี้ผมก็เคยถ่ายคลิปไปแล้วนะครับผมว่าผมสั่งมาจากไหนได้มาจากไหนนะครับ เป็นกาวหน้าเดียวนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะครับ เอาของเก่านี่แหละครับผมมาใช้ ไปดูได้นะครับคลิปเก่าลงไปแล้ว เราก็จะมาแปะตาม รอยนะครับมันจะมีรอยที่มันถูอยู่นะครับ ก็จะมาแปะกันเลย นี่ครับจะแปะลักษณะนี้แปะทับไปอย่างนี้เลย ก็มากะ นี่ครับสองข้าง
ดีใจป่ะ ทวงคืนเลยทั้งค่าตรวจ แล้วก็ค่าตัดผม เดี๋ยวสี่วันผมก็ยาวอีก
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ ก็จะมีฝั่งตรงนี้อีกครับนี่บาร์ข้างบนเนี่ยบาร์บนกิฟเนี่ย สามตัวนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะมาแปะตรงตัวรถนะครับ จะมาแปะตรงนี้แทนนะครับ เราก็จะตัดให้มันพอดีขนาดนะครับผมผมจะแปะด้านนี้กับด้านในนะครับ ระหว่างข้างรูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับหกชิ้น แล้วก็ข้างละสองข้างละสองข้างละสอง อืม
ไปอ้วนโรงเรียนหยุดจ้า
นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า เราก็จะมาใส่ชิวกันเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนชิ้นนี้ก็แปะแค่นี้เอง ตอนนี้ก็จะมีของเดิมของเก่านะครับ เราจะแปะให้มันหนาขึ้นช่วยด้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้ แต่ผมไม่แปะ ใส่เลย จับให้ตรง กด ปั๊บ เห็นไหมครับ จะแน่นมากเลย แน่นกว่าเดิมเลยทีนี้ โอเค คลิปนี้ก็มาถอดชิว แก้ปัญหาเสียงดังของชิวหน้านะครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วย ขอบคุณครับ